ใจไหม
มาดิ
เออแค่นั้นแหละกลับบ้านไป
พูดยังไงวะเอาไปใช่ปะ
ส่งคลิปของกูมาให้ด้วย เอ้าจริงๆกูถ่ายไว้ในเครื่องมึงด้วย สองครั้งอ่ะยี่สิบอ่ะ
สรุปการนึงนี่เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้วงานหนึ่ง
เออ ไพทอนทำยังไงกูงงมากเลย
หรือเอาไม้ไหนกูไป
อ๋อกูรู้
ใจเย็นอ๋อขอบคุณ thank you
ฮะ
กูกูเคยเรียนมาแล้ววิเทอมเทอมแรกกูเรียนมาแล้ว
งานนะ
ใช่ กูก็ทำไปแล้วส่งครูไปแล้วด้วย
แผนผังนะ
เฮ้ยนี่อะไรอะ สปอตไลท์
ทำเป็นไฟ
เฮ้ยแฮมมึงต้องมายืนตรงสปอตไลท์เราจะถ่ายรูปสวยๆกันเว้ย
โหนี่จัง
<laughs> พ่อมึงนี่
กูชอบอ่ะ
แฮม
อยากได้ชุดเมดไม่ไหวละ
เออไฟมันสวยดีว่ะตรงนี้
คิ้วขอเมดหน่อย
โชว์ ดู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 
เอาชุดเมดมา
ดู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 
อยากได้มากเลย ไอ้เหี้ยวชุดเมดมันเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อย่าถามกูอาจจะเป็นพันก็ได้นะ
แย่ โอ้ไม่
เพราะแบบด้วยระบบการตัดเย็บอันสร้างสรรค์แล้วก็สวยงามวิจิตรการตาไง
แค่พันเดียวเองไม่มัน มันสบายอยู่แล้วสำหรับกูกูจ่ายได้ เอามาสิ
ไม่มีกูไม่มี
มันไม่ใช่เอามาสิกูต้องหาร้านที่เชื่อใจได้
มึงก็ไอ้นี่ไง Lazada Shopee Lazada
มันเชื่อใจได้ที่ไหน
เชื่อใจได้พวกร้านที่แบบว่ามันมียอดขายเยอะๆอะ
สาวญี่ปุ่น
สาวญี่ปุ่นคืออะไร
ไม่ไม่ใช่ชุดนักเรียนญี่ปุ่น